ครับก็สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็เอา เหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ซึ่งเหรียญนี้ออกที่ ขุขันธ์นะครับ ซึ่งเหรียญนี้ก็หาชมได้ยากนะครับผม ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ นี่จะเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะครับของอำเภอขุขันธ์นะครับ ซึ่งก็เป็นพระจาก บรรพบุรุษนะครับที่สะสมไว้สู่ลูกหลานนะครับผม ก็เห็นพี่ชายว่า ราคาค่อนข้างสูงนะครับ องค์ เหรียญสวยๆหน่อยก็ ราคาหลายหมื่นนะครับผม อย่างเช่นเหรียญนี้นะครับ องค์นี้นะครับก็ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ จากคุณพ่อที่ท่านเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับ ยังคมเจี๊ยบนะครับผม เห็นพี่ชายว่า โอ้ได้นะครับ 4-5 หมื่นนี่ได้แล้วครับผม ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับ เพื่อใครมีก็ เก็บนะครับก็ได้รู้ราคาไว้ด้วยนะครับผม เห็นพี่ชายว่าอย่างนั้นนะครับ ถ้าสวยๆหน่อยทองแดงนี่ครับ ก็ 4-5 หมื่นได้นะครับผม เหรียญนี้ก็ยังไม่ผ่านการใช้นะครับ คุณพ่อแล้วก็เก็บไว้อย่างดีนะครับผม นี่ก็คิดว่า จะใส่กรอบให้ท่านอยู่นะครับ ก็เลยก็มาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม สวยครับสวยงดงามนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับจะเป็น เหรียญรุ่นหนึ่งนะครับ ของอำเภอขุขันธ์นะครับ จังหวัดศรีสะเกษเรานี่แหละครับผม นี่จะเป็นยัน5นะครับคิดว่านะครับยัน5นะครับผม สวยครับสวยงดงามครับ ผมก็อาจจะไม่ซูมอะไรมากนะครับ ก็เอา แค่นี้ก็คงจะพอนะครับผม สวยครับ สวยทุกเม็ดเลยนะครับผม ซึ่งสมัยนั้นคุณพ่อก็น่าจะได้ไปทางอำเภอขุขันธ์นะครับผม ก็อาจจะได้ไป นมัสการท่านก็เป็นไปได้นะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ ตรงนี้เห็นแต่ ท่านเก็บไว้ให้ลูกหลานนะครับผม สวยครับสวยงดงามครับ เหรียญนี้ก็ไม่ได้บอกว่าปีสร้างปีพ.ศ.ไหนนะครับผม แต่คิดว่าจะเป็นปีลึกอยู่นะครับผม คิดว่านะครับ แต่ องค์พระ หลวงปู่สวงนี่จะเป็น ไม่มั่นใจนะครับ น่าจะเป็นหน้า แก่หรือหน้าหนุ่มครับเนี่ยหน้าแก่นะครับ คิดว่านะครับ หรือใครเผื่อผู้รู้ก็ ชี้แนะด้วยนะครับผมคิดว่าเป็นหน้าแก่นะครับ ตามที่ดูนะครับ ดูลักษณะหน้าท่านนะครับ ตรงนี้ครับ ตามที่ผมส่องดู สวยครับ สวยงดงามครับ ลวดลายพุทธศิลป์ศิลปะนะครับ คนที่ แกะสลักแกะพิมพ์นะครับ สวยครับ สวยงดงามมากครับ ตามที่ผมดูนะครับ ครับสวยครับ เหรียญยังเป็น สีประกายรุ้งอยู่นะครับผม ก็ยังมีสีรุ้งให้เห็นอยู่นะครับ สวยครับ สวยงดงามนะครับผม ซึ่งเหรียญ รุ่นนี้นะครับ ผมก็เห็นญาติผมนะครับ ที่อยู่อำเภอนาจรวยนะครับ ผมเห็นท่านใส่กรอบ รัตนาขึ้นคอนะครับ หลายปีแล้วครับ ตั้งแต่สมัยผมเห็น ตอนที่ผมก็ยังเป็นวัยรุ่นนะครับ เห็นท่านคล้องคอใส่นะครับ ท่านก็ว่ารุ่นนั้นรุ่นแรกนะครับผม ท่านว่านะครับ รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ แต่จริงๆแล้วผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่วันนี้จะเป็นรุ่นหนึ่งของอำเภอคูขันนะครับผม แต่ท่านก็อาจจะมีลูกศิษย์ลูกหาสร้าง หลายที่นะครับผมคิดว่านะครับ โอ้ครับมือไม่นิ่งนะครับ หรือพุทธคุณท่านออกก็ไม่ทราบนะครับผมยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม สวยครับสวยงดงามนะครับ ช่วงนั้น ลุง ญาติผมนะครับที่อยู่อำเภอนาจวาย ยังถกเถียงกันอยู่ครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จะ เขียนว่ารุ่นหนึ่งนะครับผม ตอนนั้นก็ยังถกเถียงกันอยู่กับผมนะครับที่คุณพ่อมี องค์นี้อยู่ครับ ที่รุ่นนี้นะครับ ครับถกเถียงกันอยู่ว่า ตัวไหนเป็นรุ่นแรกนะครับ ผมคิดว่ารุ่นนี้น่าจะเป็นสร้างก่อนนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นแรกหรือรุ่นอะไรนะครับ แต่จะเป็นสร้างก่อนนะครับเหรียญนี้นะครับของขุขันธ์นี่ครับผม ทีนี้ก็มาเป็นเหรียญที่ รุ่นนี้นะครับแต่เหรียญรุ่นนี้จะนิยมกว่ารุ่นนั้นนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ได้ยินว่าอย่างนั้นนะครับ คือรุ่นในเทวดาเลื่อนบินนะครับผม ที่ผมรัตนาขึ้นคอเนี่ยครับผม ตัวนี้ก็เป็น รุ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับผม เทวดาเลื่อนบินนะครับ ที่ผม ทำในคลิปครั้งก่อนนะครับผม แต่ตัวนี้เข้ากรอบนะครับใช้ก่อนนี่แหละครับถึงได้ถกเถียงกันกับพ่อลุงนะครับที่อยู่ อำเภอนาจิรวยนะครับผมแต่ไม่เอ่ยชื่อท่านนะครับผม ว่ารุ่นไหนสร้างก่อนกันนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะรุ่นนี้ครับสร้างก่อนนะครับรุ่นนี้นะครับผมสร้างก่อนนะครับของ อำเภอขุขันธ์นี่ครับน่าจะสร้างก่อน รุ่นนี้ น่าจะสร้างทีหลังนะครับผมคิดว่านะครับ หรือผมถ้า ผมพูดผิดไปก็ต้อง ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม เผื่อผู้รู้ก็โปรดชี้แนะด้วยนะครับ หรือว่าจะสร้างเวลาใกล้เคียงกันนะครับผมก็ไม่ทราบนะครับ เผื่อใครผู้รู้ก็ชี้แนะนะครับผมไม่ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าศึกษา พระร่วมกันนะครับผม สืบสานพุทธศิลป์ศิลปะนะครับผม พุทธศาสนาร่วมกันนะครับผมนี่จะเป็นเหรียญของหลวงปู่สวงนะครับ ก็ราคาค่อนข้างแพงนะครับราคาสูงนะครับผม แต่ละเหรียญก็น่าจะได้หลายหมื่นนะครับ ก็เลยมาฝากให้ได้ชมกันนะครับผม ครับยังไงก็กดไลค์กดถูกใจกดติดตามให้ด้วยนะครับผม จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจที่จะเอาพระที่มีอยู่นะครับเอามาฝากให้ชมกันนะครับผม สวยครับสวยงดงามนะครับผม ครับเผื่อมีใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระองค์ที่ผมทำคลิปนี้หรือว่าคลิปที่ทำที่ผ่านมานะครับ ก็สอบถามได้ครับเผื่อองค์ไหนยังอยู่นะครับ ก็สอบถามได้นะครับ ผมก็ยังก็โทรมานะครับ 098 นะครับ 493 4593 นะครับผม หรืออีกเบอร์นะครับผม 0612263864 นะครับผมก็สอบถามได้นะครับผม เผื่อมีใครสนใจนะครับ ครับท้ายนี้ก็ให้คุณพระคุณเจ้านะครับหลวงปู่สวงนะครับปกปักรักษาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับอยู่ดีมีแรงกันครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ